สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังอยู่กันกับ podcaster น้องหมีเช่นเคยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมารีวิวหนังสือจากประเทศเกาหลีใต้เล่มหนึ่ง ต้องบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือจากนักเขียนชื่อดังนะคะ ที่ผลิตผลงานก่อนหน้านี้มาแล้วก็คือคิมจียองเกิดปี แปดสอง นะคะคือพอได้อ่านเล่มนั้นไปแล้ว คือคิมจียองเนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของสตรีที่เกิดในยุคนั้น แล้วก็กระบวนการอยู่ในสังคมเกาหลีใต้อย่างไร ในฐานะสตรีเพศที่ถูกกดทับนะคะ โดยสังคมชายเป็นใหญ่ พอมาอ่านเล่มนี้นะคะ แค่ชื่อปกนะคะทุกท่าน หนังสือเล่มนี้เนาะ มีชื่อว่าชื่อของเธอคือจุดจุดจุด เป็นภาษาอังกฤษว่า Her name is นะคะ เขียนโดยคุณโชนัมจูนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นนักเขียนชื่อดังนะคะทีนี้ต้องบอกว่าพออ่านไปปุ๊บเอาแหละเราสามารถสรุปจบได้ตั้งแต่ต้นนะคะว่า คุณโชนัมจูเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะเป็นนักเขียนสายเฟมินิสต์ แต่น่าสนใจว่าหนังสือที่เขาเขียนเนี่ยเขียนมาอย่างไรให้เรารู้สึกว่าตั้งคำถามกับสังคมเกาหลีใต้นะคะแล้วก็เขียนอย่างไรที่ทำให้เหมือนกับว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะเรื่องจริงนะคะ แล้วนำมาทำเป็นเรื่องแต่งเนี่ย based on true story เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่อ่านแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ทำมาจากเรื่องจริงของชีวิตผู้หญิงจริงๆแต่อ่านแล้วรู้สึกอินไปด้วยแล้วก็รู้สึกการแบบเหมือนกับส่วนหนึ่งเนาะตั้งคำถามกับสังคมเกาหลีใต้ว่าเอาอีกแล้วเหรอในยุคปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่อีกหรือนะคะในการมองสถานะของสตรีเพศว่าเป็นอะไรที่ถูกกดทับนะคะแต่ต้องบอกงี้ว่าสำหรับสายที่ไม่นิยมนะคะไม่ใช่สายเฟมินิสต์เนี่ยเราสามารถถกเถียงและดีเบตกันได้นะคะหลายคนอาจจะบอกว่าจริงๆคือเนื่องจากว่าคนเขียนน่ะถ้าคุณย้อนไปดูประวัติการเขียนของเขาเนี่ย เขา base ไปแล้วว่าเขาเป็นเป็นเฟมินิสต์อะนะคะหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ที่จะพูดถึงความไม่เท่าเทียมกันระหว่างเพศชายและเพศหญิงคือถามว่าจริงๆสังคมมันยังมีคำว่า inequality ความไม่เท่าเทียมกันในระหว่างเพศอยู่ไหมนะทั่วโลกเลยตอบว่ามีนะคะแต่เผอิญหนังสือเล่มนี้เขียนโดยคนที่อาจจะเป็นในแนวที่มองอย่างชัดเจนว่ามันไม่เท่าเทียมกันดังนั้นการเขียนเรื่องกระบวนการเน้นจุดพีคของเรื่องเนี่ยมันก็จะทำให้คนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้รู้สึกอินกับเรื่องนี้ก็อาจจะมองว่าเป็นการเขียนโดยมี bias อะค่ะแต่ว่าจะอย่างไรก็ตามเราก็ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้อ่านเนี่ยเป็นผู้ทำการตัดสินกันละกันคือส่วนตัวถามว่าอ่านแล้วอินไหมอินหนึ่งอาจจะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะสองก็คือเราตั้งคำถามจริงๆว่าแบบเอ้าเฮ้ยสังคมยังเป็นอย่างนี้อยู่หรออะไรเงี้ยแล้วเราก็จะกลับมาย้อนถามในกรณีของประเทศไทยว่าเออแล้วสิ่งที่เราเจอในชีวิตจริงๆอ่ะเราเหมือนกับเป็นผู้หญิงเหล่านี้บ้างหรือเปล่านะคะนี่ก็เหมือนกับตั้งคำถามตัวเองเอาล่ะทีนี้จากหน้าปกนะคะนี่ของสำนักพิมพ์บิบลีอีกแล้วนะคะช่วงนี้แบบรีวิวของบิบลีบ่อยมากราคาเต็มอยู่ที่ สอง ร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ ถามว่าจำนวนหน้าดีกว่านะคะ คือเล่มนี้รู้สึกว่าหน้าแบบโอเค สองร้อย ราวๆเกือบ สองร้อยเจ็ดสิบ หน้านะคะ หนังสือเนาะ แล้วก็พอราคา สองแปดเก้า เออ เรารู้สึกโอเคมาก คือแบบเหมือนกับหน้าระบาดนี่ใช้ได้นะคะ ทีนี้ปกหลังเขียนว่า ฉันได้รับฟังเรื่องราวของผู้หญิงกว่า หกสิบ คน ตั้งแต่วัยรุ่นอายุ สิบเก้า ปีไปจนถึงคุณยายวัย หกสิบ ปี ฉันเริ่มต้นเขียนนิยายเรื่องนี้จากเสียงเหล่านั้น ฉันขอขอบคุณจากใจจริง แม้จะเต็มไปด้วยใบหน้าแดงก่ำ น้ำเสียงที่ขาดห้วงอยู่เรื่อยๆ แต่ฉันจะไม่ลืมเลือนเลยว่า ที่สุดแล้วน้ำตาของพวกเธอก็ไม่หลั่งออกมาแม้แต่หยดเดียว ผลงานเรื่องเยี่ยมจากโชนัมจู ผู้เขียนคิมจียองเกิดปี แปดสอง บันทึกที่เปิดเปลือยความขมขื่นของผู้หญิง ยี่สิบแปด คน ยี่สิบแปด ชีวิต เต็มไปด้วยเรื่องราวอันบาดลึก พวกเธอต้องใช้ความกล้าหาญในการผจญชีวิตในสังคมเกาหลีใต้ที่ผู้ชายเป็นใหญ่ ทว่าปวดร้าวและหน่วงหนักอยู่ภายใน แน่นอนว่าพวกเธอทุกคนมีชื่อเรียก และหนึ่งในชื่อนั้นอาจเป็นเรื่องราวเดียวกับที่คุณกำลังพบเจออยู่ บอกเลยว่าเป้าหมายนะคะ แลดูเหมือนว่าจะเขียนให้กับผู้หญิงด้วยกันอ่าน และต้องแบบถ้ายิ่งเป็นผู้หญิงเกาหลีใต้นั้น เราชีวิตเราอาจจะแบบ รู้สึกอ่านแล้วแบบอินมากก็เป็นได้นะคะ นี่ขออนุญาตเปิดหนังสือ เดี๋ยวไปดูที่ตัวสารบัญนะคะ ตัวสารบัญเนี่ยมันจะเป็นการบอกครูของผู้หญิงแต่ละคน คือหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า based on true stories ใช่ไหมต้องเติมแบบว่า s ไปข้างท้ายด้วยนะ ไอ อี เอส เนี่ย เพราะว่ามาจากการสัมภาษณ์คน หกสิบ คน แต่เขาก็จะเลือกหยิบขยักแต่ละเรื่องมาเนาะ มาเพียง ยี่สิบแปด เรื่องนะคะ เอาแหละสารบัญที่บอกว่ามีการทิ้งครูไว้ ยกตัวอย่างเช่น บทที่หนึ่งนะคะ พูดถึงเรื่องของคำว่าคนที่สองนะคะ บทถัดไปนาริและฉันถึงเธอคนนั้นเด็กสาวผู้โดดเดี่ยว ชื่อของฉันคือคิมอึนซุน ชิงช้าสวรรค์ ณสุสานนะคะ บันทึกการหย่าร้าง บันทึกการแต่งงานนะคะ สัมภาษณ์เรื่องเล่าหญิงตั้งครรภ์ คุณแม่ปีหนึ่ง วันที่โชคดี แผนการวัยชราของพวกเธอ ตามหาเสียง เราที่ส่องประกายอีกครั้ง ข้าวกล่องของคนครัว ผู้เชี่ยวชาญการขับรถ ฉันจะทำงานไปอีก ยี่สิบ ปี ไดอารี่คุณแม่ ถึงพ่อจินมยองนะคะ การตัดสินใจของคุณย่า เส้นทางการสอบใหม่ โลกใบใหม่ บทเพลงแห่งต้นโอ๊กเก่าแก่ อึนมีลูกสาวคนโต รอบวงโคจร นโยบายในวัย สามสิบ ปีนะคะ นี่ก็คือชื่อตอน แต่ว่าแต่ละอันน่ะ คือรู้สึกว่า เออ มันโดนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นบางอันอ่านแล้วปุ๊บนะคะ ก็พูดถึงเรื่องของการถูกล่วงละเมิดนะคะ การถูกล่วงละเมิดแล้วเหมือนกับว่าสังคมเกาหลีใต้ทำอย่างไรกับสตรีที่ทำงาน แล้วถูกล่วงละเมิด ปรากฏคำตอบทุกท่าน ขอพูดแบบไม่สุภาพคือเฮงซวยมากนะคะ คือเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้ว แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแรกที่เราจะได้ยินถูกไหมว่า เอ่อ บางทีผู้ถูกที่ล่วงละเมิดทางเพศในที่ทำงานอะไรแบบเนี้ย สุดท้ายแล้วพอเราเรียกร้องใดๆเนี่ย ก็จะเหมือนกับว่าเราเองอะ จริงๆคือเราเป็นเหยื่อ แต่คนก็จะตั้งคำถามว่าจะเรียกร้องทำไม แล้วก็ทำโทษเขาไปแล้วหรือว่าพอเรียกร้องปุ๊บก็จะกลายเป็นคนที่แบบถูกนินทาว่าร้ายนะยกตัวอย่างเช่นแบบโอ้ยจริงๆเธอมันเป็นคนอย่างนั้นน่ะเธอมันเป็นคนอย่างเงี้ยเธอไม่ใช่คนดีหรอกเธอแบบไปยั่วยวนเขาหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะก็ จะเป็นเรื่องราวที่เล่าขานนะคือนอกจากบริบทของผู้หญิงที่อยู่ในการทำงานก็จะพูดถึงผู้หญิงที่ทำงานปุ๊บแล้วก็ต้องเหมือนกับลางานเพื่อไปคลอดบุตรนะคะแต่ว่าพอเข้าไปดูในสิทธิ์ กลับพบว่าบริษัทเองเนี่ยมีการละเมิดสิทธิ์ของสตรีเหล่านี้เยอะมากนะยกตัวอย่างเช่นแบบบางทีคลอดปุ๊บหนึ่งเดือนแรกก็ต้องกลับมาทำงานเลยทั้งที่จริงๆแล้วกฎหมายเนี่ยมันอาจจะเปิดช่องไว้ให้มากกว่านั้นนะคะแต่ปรากฏว่าเออคือนึกออกไหม in theory กับ in practice เนี่ยก็เป็นคนละรูปแบบนะคะหรือจะพูดถึงผู้หญิงที่ชอบหญิงหญิงด้วยกันนะคะแล้วก็บริบทของเกาหลีใต้คือเขาก็พูดดีนะเหมือนกับเขียนว่าให้เราเห็นว่าถ้าเป็นหญิงรักหญิงเนี่ยบริบทของเราในเชิงกฎหมายมันจะไปได้ขนาดไหนนะคะคือนอกจากเรื่องกฎหมายแล้วครอบครัวของหญิงหญิงที่อาจจะแบบ based on true stories อีกแล้วเนี่ยมาจากการสัมภาษณ์มีกระบวนการยอมรับได้แค่ไหนนะคะหรือจะเป็นเรื่องของกระบวนการทำงานสตรีเนี่ยสามารถที่จะไปประท้วงนะคะมีสิทธิ์เท่าเทียมกับสามีหรือเปล่านะหรือว่าพอทำงานปุ๊บเราทำท่าว่าจะก้าวหน้ากว่าสามีที่ทำงานอยู่ในวงการเดียวกันเนี่ยเรากลับถูกกดทับจากสามีหรือเปล่านะคะหรือว่าที่สุดแล้วผู้หญิงที่กำลังรุ่งเรืองในการทำงานเราจะต้องเสียสละอะไรไปมากหรือเปล่านะคะหรือพูดถึงบทบาทของการเป็นคุณแม่ คุณแม่เองเนี่ยต้องเสียสละอะไรไปบ้างนะพูดถึงเรื่องของการหย่าร้างการแต่งงาน บางเรื่องจะเป็นเรื่องต่อเนื่องกันนะคะอย่างเรื่องการหย่าร้างการแต่งงานยกตัวอย่างเช่นเขาจะพูดถึงว่าเฮ้ยกระบวนการการหย่าร้างเนี่ยก่อนที่จะมาสิ้นสุดทางที่การหย่าร้างปรากฏว่าเรื่องที่จะเป็นชนวนที่จะทำการหย่าร้างเนี่ยกลับไม่ได้เกิดจากชายหญิงนะคะกลับเกิดจากบริบทของบ้านฝ่ายชายนะคะแล้วปรากฏว่าพอเกิดจากครอบครัวของฝ่ายชายผู้ชายกลับไม่ได้ปกป้องเรามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะอ้าวตายละอีตานี่ที่เราคิดและคาดหวังว่าจะเป็นคนที่แบบเอ้ยฉันเลือกแต่งงานกับคนคนนี้จริงๆหรือนะก็เป็นกระบวนการตั้งคำถาม หรือว่าพูดถึงคนที่กำลังจะแต่งงานว่าถ้าเป็นผู้หญิงแล้วคุณถูกต้องเรียกได้ว่าคุณถูกเหมือนกับครอบครัวของฝ่ายชาย ตินั่นตินี่บ้านแบบนี้ไม่สวยชุดแต่งงานแบบนี้ไม่ดีซึ่งกลายเป็นว่าเรื่องที่เราเห็นเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ชินชามากนะคะในสังคมของเกาหลีใต้ว่าแบบเออหลายคนก็เหมือนกับแม่ยายก็จะมาจุนจ้านะแม่สามีเออบอกว่าให้เปลี่ยนเสื้อเสื้อนี้มันเว้าไปเสื้อแต่งงานเอาเป็นทรงกระบอกแขนยาวอีกนิดนะแล้วแบบเจ้าสาวก็อาจจะต้องมาแบบคือไม่แม่สามีมาขอแก้ชุดเจ้าสาวก็ต้องมาขอแก้นาทีสุดท้ายหรือแบบแกล้งไปบอกแม่สามีว่าอ๋อชุดที่คุณแม่แบบอยากให้ใส่อะค่ะมันไซส์ไม่ได้มันหมดสินค้ามันขาดนะมันก็คือจะทำให้เห็นว่าเฮ้ยที่สุดแล้วสังคมเกาหลีใต้เองเนี่ยการแต่งงานไม่ใช่เรื่องของคนสองคน นอกจากนั้นการเป็นสะใภ้ใหญ่เนี่ย บทบาทมันจะมีเยอะมากนะคะมันก็คือกระบวนการแห่งการถูกกดทับ คือในเรื่องของคิมจียองเกิดปีแปดสองเนี่ยเราก็จะพูดถึงความไม่เท่าเทียมกันของคนที่เกิดมาในยุคเอ่อหนึ่งเก้า แปดสิบ บวกบวกไปแล้วเนี่ยนะคะ แล้วเขาเผชิญอะไรบ้างกับชะตาชีวิตเขาในยุคนั้น แต่อันเนี้ยมันจะพูดถึงคนที่ไม่ได้เกิดแค่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ something ไง มันก็จะพูดถึงตั้งแต่คนที่แบบกำลังอยู่ในวัยอย่างที่บอกค่ะที่เขาสัมภาษณ์ก็คือวัยที่ยังเป็น สิบเก้า นี่ก็คือเป็นวัยสาวเนาะแรกสาวไปจนถึงวัยที่พอดีวัยเกษียณสำหรับบ้านเรานะก็คือ หกสิบ ปีนะคะ สุดท้ายหนังสือเล่มนี้เพียรจะบอกทุกท่านว่าอย่าลืมนะว่าคนเหล่านี้ชื่อของเธอคือเนี่ยทุกคนมีตัวตน ผู้หญิงเหล่านี้มีตัวตนและสมควรจะได้รับการยอมรับอย่างเท่าเทียมนะในฐานะมนุษย์คนหนึ่งควรจะได้รับการยอมรับว่าเอ้ยการเป็นคุณแม่นะคะมีงานต้องทำก็จริงแต่โรงเรียนเองก็มี requirement นะยกตัวอย่างเช่นคุณแม่ที่มีลูกอยู่ที่โรงเรียน แล้วผู้ผู้ชายก็จะมองว่าโอ๊ยผมไม่เห็นต้องทำอะไรเลยลูกผมก็เข้าเรียนได้นะเพื่อผู้หญิงย้อนกลับไปถามว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าลูกคุณเนี่ยอยู่มสามทับอะไรผู้ชายกลับตอบไม่ได้แต่บทบาทคนเป็นแม่ค่ะว่าเมื่อโรงเรียนมีกิจกรรมให้เข้าร่วมแม่ก็เข้าร่วม ถามว่าทำไปทำไมอ่ะแน่นอนทำเพราะว่าอยากเห็นพัฒนาการของลูกทำเพราะรู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกเนี่ยถูก left out นะคะถูก left out เลยไม่อยาก คือนี่แหละค่ะความยิ่งใหญ่ของการเป็นแม่ความยิ่งใหญ่ของการเป็นภรรยาความยิ่งใหญ่ของการเป็นมนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องผ่านอุปสรรคนะผ่านความไม่เท่าเทียมกันผ่านการถูกกีดกันแบบทางตรงทางอ้อมนานับประการแม้กระทั่งว่าเรากำลังอยู่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเราอาจจะมี bias มั้งเพราะเราเป็นผู้หญิงเนาะ เรารู้สึกว่าเป็นหนังสือที่เทียบเคียงกับหนังสือประเภทเล่าเรื่องทางด้านสังคมวิทยา ในระดับดีเลยทีเดียวนะคะคือเหมือนกับอ่านแล้วมันก็สะท้อนว่าจริงๆสังคมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามความเจริญของเทคโนโลยีคือหมายความว่าในขณะที่เทคโนโลยีก้าวหน้าเราคาดหวังว่าความรับรู้ในเรื่องของสังคมความเท่าเทียมกันสิทธิเสรีภาพความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันจะงอกงามเจริญไปด้วยนะคะแต่สังคมเกาหลีใต้เป็นสิ่งหนึ่งนะคะแหมว่างๆนี่อยากจะมาพูดคุยกับนักเรียนที่เขาจบนะด้วยทุนรัฐบาลเกาหลีใต้มาเขาก็จะพูดว่าเฮ้ยจริงๆสิ่งที่เขาเห็นคือมันก็ยังมีสิ่งนี้แหละ inequality ที่ทำให้เห็นว่าเอ้ยที่สุดแล้วเทคโนโลยีนะคะกับความเจริญงอกงามบางอย่างที่เกี่ยวกับความเป็นมนุษยชาติความเท่าเทียมกันอย่างที่เราคุยกันวันนี้มันไปไม่ต่อเนื่องกันนะคะก็ถ้าท่านอ่านแล้วคิดเห็นอย่างไรกับหนังสือเล่มนี้มาแลกเปลี่ยนกันได้ส่วนตัวคะแนนให้ เอ ค่ะเล่มนี้อ่าฟันธงนะคะไม่ต้องพูดอะไรมากแต่ก็จะบอกว่าย้ำอีกทีว่ามันเป็นหนังสือที่เขาเขียนเพื่อจุดประสงค์ที่จะให้ voice เหล่านี้มันเสียงดังขึ้นนะคะดังนั้นใครหลายคนที่อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับกระบวนการของความเป็นเฟมินิสต์การที่แบบเอ้ยทำไมต้องยกเรื่องประเด็นผู้หญิงขึ้นมาเป็นหลักอาจจะอ่านไม่ joy เท่ากับเราผู้ซึ่งเราโอเคกับประเด็นนี้นะคะก็เรารู้สึกว่ามันก็ยังมีความไม่เท่าเทียมกันอยู่จริงนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะคะกับเรื่องราวของ นี่เลยชื่อของเธอคือนะคะ Her name is แล้วคุณล่ะคะ ชื่อของคุณคืออะไร และคุณผ่านประสบการณ์อย่างไรมาบ้าง มาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ตามกันจนจบรายการ และเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ